จริงๆแล้วราคาน้ำมันขึ้นไปต่อเนื่องนะครับมันอยู่ที่ร้อยสิบร้อยยี่สิบเหรียญต่อบาร์เรลมานานแล้วนะคุณคอยดูปุ๋ยราคาขึ้นขนาดนี้ราคาอาหารจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวต่อไปก็มีการเรียกร้องปรับค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งเดี๋ยวประเทศไทยสักสิงหาคมคงมา
ครับ
และเราก็ยังต้องจับตาเรื่องของการคาดการณ์เงินเฟ้อในอนาคตด้วยว่าเราไม่ใช่บอกว่าเงินเฟ้อปีนี้จะสูงแล้วปีหน้าจะลดลงแล้วเราจะสบายใจได้เงินเฟ้อในอนาคตก็ยังอยู่ระดับที่สูงค่อนข้างมากอยู่
อืม อืม คราวนี้ ถามยังไม่รู้เลยนะฮะอาจารย์ถามยังไม่รู้จริงๆก็คือก็ในเมื่อเงินเฟ้อมันเกิดจากต้นทุนมันดันขึ้นมาแล้วเราไปขึ้นดอกเบี้ยแล้วมันไปช่วยหรือมันไปแก้เงินเฟ้ออย่างไรครับมันยิ่งไปกด อะไรต่อมีอะไรทำให้เป็นเป็นเป็นปัญหาซ้ำเติมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะอาจารย์
ก็เรียนคุณดนัยอย่างนี้นะครับท่านผู้ท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ เวลาที่คุณบอกว่ามันเป็น supply shock และทำให้ราคาสินค้าปรับเพิ่มขึ้นอันนี้ไม่เถียงว่าในระยะสั้น
ครับ
ก็ supply shock แล้วก็แล้วก็จะค่อยๆหายไปแม้กระทั่งปัจจุบันนะครับคุณดนัยจริงๆแล้วราคาน้ำมันขึ้นไปต่อเนื่องนะครับมันอยู่ที่ร้อย
ครับ
สิบร้อยยี่สิบเหรียญต่อบาร์เรลมานานแล้วนะครับ
ครับ
ปัญหาคือมันมีการขับเคลื่อนของราคาอื่นๆอย่างเช่นในกรณีของสถานการณ์ปัจจุบันเดี๋ยวคุณคอยดูปุ๋ยราคาขึ้นขนาดนี้ราคาอาหารจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวต่อไปก็มีการเรียกร้องปรับค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งเดี๋ยวประเทศไทยสักสิงหาคมคงมาสิ่งพวกนี้ถ้าเกิดมันยื้อต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้เกิดการคาดการเงินเฟ้อที่สูงขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วทุก ผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนจะเรียกร้องเงินเฟ้อที่สูงขึ้นปัญหาของ ธนาคารกลางคือว่าถ้าจะดึงเงินเฟ้อให้กลับลงมาใหม่เนี่ย
ครับ
ปกติแล้วคำนวณตัวเลขเร็วๆนะครับดอกเบี้ยนโยบายต้องขึ้นไปสูงกว่าเงินเฟ้อ
ครับ
สูงกว่าเงินเฟ้อนะครับแน่นอนไม่ใช่คงจะไม่ได้หวังว่าตอนนี้เงินเฟ้อที่อเมริกา
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ เงิน ดอกเบี้ยนโยบายควรจะขึ้นไปสิบหรอกคงไม่ใช่แต่ว่าถ้าเงินเฟ้ออเมริกาเนี่ยมันดึงลงยากแล้วไปติดอยู่ที่สี่สมมุติเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายเขาต้องขึ้นถึงห้า
ครับ ครับ
ปัญหาถ้าดอกเบี้ยนโยบายเขาขึ้นไปถึงห้าเนี่ย
ครับ
ดอกเบี้ยนโยบายของเราเนี่ยมันต้องขึ้นไปเท่าไหร่
ครับ
ทั้งทั้งที่เรามันก็ยังป้อแป้ป้อแป้อยู่แม้ว่าเราจะมีเงินเฟ้อด้วยอันนั้นแหละครับคือสิ่งที่ว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังต้องเผชิญอยู่แล้วก็ในการเผชิญอันนี้เนี่ยไปเผชิญในช่วงนโยบายการคลังช่วยไม่ได้เพราะนโยบายการคลังก็แทบจะไม่มีเงินเหลืออยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
มันไม่มี policy space เหลือครับ
ครับ
ทางด้านการเงินและทางด้านการเงินก็ถูกบีบจากสถานการณ์ทั่วโลกไม่ใช่ไม่ใช่ที่เฉพาะไทยนะครับที่จะถูกบีบไปขึ้นดอกเบี้ยธนาคารกลางยุโรปธนาคารกลางออสเตรเลียเกาหลีใต้ใครๆก็ขึ้นหมดแล้ว
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยต้องขึ้นไปด้วยครับ
ครับครับกลับไปที่ดรอมรเทพนะฮะดรอมรเทพเท่าที่ผมอ่านคำให้สัมภาษณ์ในช่วงที่ผ่านมาผมจับประเด็นว่าดรอมรเทพกำลัง ตั้งข้อสังเกตว่าประเทศไทยเนี่ย ขยับดอกเบี้ยตามสถานการณ์ของโลกช้าเกินไปหรือไม่ และและและถ้ามองว่ามันช้าเกินไปผลที่จะตามมาคืออะไรครับดรอมรเทพครับ
คือจะไปโทษแบงก์ชาติก็ไม่ได้ผมว่าวันนี้มันมันต้องตัดสินใจนะครับว่าวันนี้ที่เราขยับดอกเบี้ยช้าเราปล่อยให้เงินเฟ้อเร่งแรงแทบจะที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเพราะเศรษฐกิจไทย ยังไม่ฟื้นเลยนะครับเรายังไม่ฟื้นเทียบกับก่อนโควิดนะครับเราเป็นประเทศที่ฟื้นตัวช้าแทบที่สุดนะครับ
ครับ
growth ของเราการเติบโตเศรษฐกิจก็ต่ำมากนะครับเราพึ่งการท่องเที่ยวแต่ตอนนี้เรากำลังเปิดเมืองแล้วนะครับเราเห็นแนวโน้มแล้วนะครับและเงินเฟ้อก็ยังเร่งขึ้นต่อเนื่องเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นโอกาสแล้วในการที่จะขยับดอกเบี้ยขึ้นก็เห็นกนง.ที่เสียงแตกสี่ต่อสามนะครับผมว่าก็มีความเป็นไปได้สูงแล้วล่ะเพียงแต่ว่า
ครับ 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 ครับ
ต้องมองต่อครับว่าเวฟของ เงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยเราเจอเรื่องของน้ำมันใช่ไหมครับที่เป็นเวฟแรกๆที่ทำให้เกิดให้เป็นราคาสินค้าที่เพิ่มสูงแต่คุณดนัยก็บอกว่ามันเป็นทางฝั่ง supply ถูกไหมครับก็เห็นด้วยนักเศรษฐศาสตร์ทุกคนก็รู้กันว่ามันเป็นฝั่งทางด้านอุปทานที่ควบคุมไม่ได้สองครับ wave ที่สองที่ผมมองก็คือเรื่องของ
ครับ ครับ
food inflation ก็คือเรื่องของอาหารราคาอาหารก็ขึ้นหมดนะฮะอย่างที่อาจารย์สมบูรณ์บอกว่าปุ๋ยก็ขึ้นถูกไหมครับสินค้าเกษตรทุกอย่างราคาก็ขยับขึ้นก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็เป็นฝั่งอุปทานอีกแต่
ครับ ครับ
wave ที่สามที่ผมมองก็คือฝั่ง demand pull เพราะอะไรเพราะว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นเรากำลังเปิดเมืองภายในเดือนสองเดือนนี้แหละจะมีคนจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างมากราคาสินค้าก็จะยิ่งขยับขึ้นสูงเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราบอกว่าเงินเฟ้ออยู่ระดับนี้มันมีโอกาสนะครับที่เงินเฟ้อในช่วงไตรมาสสามจะวิ่งทะยานได้แรงและเราก็ยังต้องจับตาเรื่องของการคาดการณ์เงินเฟ้อในอนาคตด้วยว่าเราไม่ใช่บอกว่าเงินเฟ้อปีนี้จะสูงแล้วปีหน้าจะลดลงแล้วเราจะสบายใจได้มันอาจจะไม่ใช่สบายใจอย่างนั้นนะสิครับเพราะเงินเฟ้อในอนาคตก็ยังอยู่ระดับที่สูงค่อนข้างมากอยู่เพราะฉะนั้นนโยบายการเงินวันนี้ก็ต้องจับตาครับว่าแบงก์ชาติจะต้อง
ครับ อืม อืม ครับ
จะขึ้นดอกเบี้ยอย่างไรเพราะว่ามันมันมันยากจริงๆเพราะว่าเงินเฟ้อกำลังมาจากฝั่ง demand ซึ่งเราก็รู้แต่เศรษฐกิจไทยมันก็ไม่ได้มีการกระจายตัวนะครับ
ครับ ครับ
<laughs> มันก็ยังถือว่าฟื้นตัวช้าที่สุดในภูมิภาคอยู่นะครับ
ครับ ครับ